ดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ ก็ต้องไปย้อนดูแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อน พร้อมกับ ผลการออกรางวัลฮานอยทั้งสามฮานอยด้วยนะคะว่าออกอะไรกันบ้างนะ เมื่อวานนะคะ แนวทางเน้นวิ่งรูดเด่นสี่รองศูนย์นะคะ มาดูผลการออก หวยฮานอยพิเศษกันก่อนนะคะ ฮานอยพิเศษศูนย์เอ่อสามตัวบนออกศูนย์ศูนย์แปดล่างออกสามห้าค่ะ ก็ มาและมาตัววิ่งเลยนะคะ ตัววิ่งมาทั้งสองตัว เข้าตัวรองนะคะศูนย์ เอาเรามาดูเลขเจาะที่แอดวางไว้ทั้งสิบสองตัวว่าเข้าไหมคะ ศูนย์แปดเลขเจาะเข้าตัวกันนะคะ เข้าตัวกันนะ มาฮานอยพิเศษบนนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้รูด รูดศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์นี่ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ส่วนล่างไม่เข้านะ ฮานอยปกตินะคะบนออกเจ็ดสามสามล่างออกหนึ่งสาม อันนี้ไม่เข้าค่ะก็หลุดไป ฮานอยสุดท้ายนะคะฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนออกศูนย์หนึ่งสี่ล่างออกศูนย์สาม ก็เข้าศูนย์ก่อนเลยมาหลักร้อย เข้าตัววิ่งนะคะตัวรอง ถ้า ลูด ไม่ได้นะคะถ้าลูดไม่เข้านะเพราะอยู่ตำแหน่งหลักร้อยนะได้แต่วิ่งศูนย์มาวิ่งนะคะ อ่าทีนี้มาดูสี่ อ่าเข้าสี่ มาตัววิ่งตัวเด่น ทีนี้เรามาดูว่าเลขเจาะหนึ่งสี่แอดมีไหม อ่าเข้าตัวเด่นเลยนะคะเข้าตัวกลับนะ แล้วก็เข้าเออแล้วก็เข้าตัวที่แอดได้เน้นไว้ด้วยขีดเส้นใต้ไว้เนี้ยคือ แอดเน้นชอบนะคะความชอบเป็นพิเศษนะ ที่ดึงมาจากที่ดึงมาห้าตัวค่ะทีนี้เข้าสี่หนึ่งตัวหนึ่งละ เป็นเลขเลขเน้นที่แอดชอบนะก็เข้านะคะถ้ารูด ก็เข้าเช่นกัน เพราะบางท่านชอบรูด อ่าถ้ารูดศูนย์ไม่เข้ารูดสี่เข้านะคะออกบนนะ มาหนึ่งสี่เข้าหนึ่งสี่ออก ออกตัวกลับนะคะแอดวางไว้สี่หนึ่ง อันนี้เข้านะถือว่าเข้า ก็เข้าทั้งวิ่งสองตัวเลยศูนย์กับสี่แล้วก็เข้าเจาะด้วยค่ะทีนี้เรามาดูล่างออกศูนย์สามมาศูนย์นะคะ เข้าตัวรองตัวรองนะคะ มาดูเลขเจาะค่ะมีศูนย์สามไหม ศูนย์สามมาตัวรองเข้าเจาะด้วยแล้วก็เข้าตัวที่แอดเน้นด้วย สรุปแล้วเนี่ยฮานอย วี ไอ พี เข้าบนล่างเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เข้าเลขที่แอดเลขเจาะแอดด้วยแล้วก็ตัวที่แอดเน้น เลขเจาะทั้งสิบสองตัวด้วยแล้วก็ตัวห้าชุดที่แอดเน้นออกมาด้วยนะคะเป็นเลขที่แอดชอบ ก็แนวทางแรกเนี่ยเข้าดีเลยค่ะ ไม่หลุดนะคะเข้า ตัววิ่งทั้งสองเลย วิ่งสี่กับวิ่งศูนย์นะคะ แล้วก็เข้าสองฮานอยคือฮานอยพิเศษ มาบนนะคะเข้าวิ่งบน <coughs> เข้าวิ่งและเข้าเจาะบนค่ะ ออกศูนย์ศูนย์แปดก็คือวิ่งเนี่ยได้ทั้งสองตัวเลย มีวิ่งด้วยวิ่งอยู่หลักร้อยกับหลักสิบ รูดก็ได้เจาะก็ได้นะคะส่วน วี ไอ พี มาทั้งบนทั้งล่างค่ะ มาวิ่งศูนย์บนวิ่งสี่บน และรูดก็ได้เช่นกันตัวเจาะก็เข้าล่างก็ เข้าศูนย์ตัววิ่งนะคะ รูดก็ได้เช่นกัน ก็เข้าสองฮานอยนี้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ทีนี้เรามาดูแนวทางที่สองค่ะ เลขวัดดวงในตารางหกตัวนี้นะคะ สามตัวบนเข้ามาเออสาม วินสามตัวเข้าหรือเปล่า ศูนย์ศูนย์แปดไม่เข้านะคะเจ็ดสามสามไม่เข้า ศูนย์หนึ่งสี่ก็ไม่เข้า สามตัววินสามตัวไม่เข้านะทีนี้เราเรามาดูวินสองตัวกันบ้างค่ะ ศูนย์แปดกับสามห้า มีศูนย์มีแปด เข้าพิเศษนะคะศูนย์แปดบนสามห้าไม่เข้าสามสามกับหนึ่งสามไม่เข้า หนึ่งสี่กับศูนย์สามไม่เข้าก็แนวทางที่สองนี้เน้นวิ่งรูด เออพูดผิดแนวทางที่สองนี้ เลขวัดดวงจับมาวินกันเข้าแค่วินสองตัวเท่านั้นนะคะมาฮานอยพิเศษออกศูนย์แปดบนค่ะ สรุปแล้วแนวทางทั้งสองก็เข้านะคะ เพียงแต่ว่าแนวทางนี้เข้าดีกว่านะ ยังไงผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าแนวทางนี้ใครตามมาถึงฮานอยสุดท้ายฮานอย วี ไอ พี ก็ รับเต็มๆค่ะบนล่างนะคะยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่สิบเก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ แนวทางนี้นะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของสามฮานอยนะคะคือฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ค่ะ หรือท่านผู้ชมจะสามารถเสี่ยงโชค แนวทางหวยฮานอยนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบกันนะคะ แนวทางวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองหกนะคะ ชุดเจาะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสองชุดนะคะก็แบ่งเป็นตัวเด่นสี่ชุด ตัวรองสี่และตัวกันสี่นะคะ มีเลขอะไรกันบ้างตัวเด่นนะคะก็มีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกและหนึ่ง แปดค่ะตัวรองนะคะมีหก สอง หก สาม หก สี่และหก แปดค่ะตัวกันนะคะ มีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก ศูนย์และหก เจ็ดค่ะ ทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ ถ้า ชอบน้อยชุดกว่านี้แอดก็จะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษออกมาให้จากสิบสองชุดออกมาให้แค่ห้าชุดนะคะ ออกมาให้เพียงแค่ห้าชุดนะ ก็เป็นเพียงความชอบของแอดนะคะใครไม่ชอบตัวที่แอดเน้นก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะมาเรามาดูกันนะคะว่าแอดชอบตัวไหนบ้าง ชอบหนึ่งสี่นะคะ ชอบหนึ่งหก ชอบหกสอง ชอบหกสาม ตัวสุดท้ายคือหนึ่งสองค่ะ ทั้งหมดห้าชุดนะคะหนึ่งสี่หนึ่งหกหกสองหกสามและหนึ่งสองค่ะ ก็แนวทางนี้ แนวทางที่หนึ่งนะคะเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ แต่ที่แอดเน้นเสมอคือวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะเอามาดูแนวทางที่สองกันค่ะ แนวทางนี้ เป็นเลข ชุดวัดดวงหกตัวนะคะมีเลขอะไรบ้าง มีห้ามีสาม มีหกมีสี่มีแปดและมีเจ็ดค่ะ ท่านผู้ชมสามารถจับ วินสามตัวกับสองตัวได้นะคะ แนวทางนี้เหมาะสำหรับจับวินนะคะ จับวินกันเอาเองนะคะแต่แนวทางนี้แอดเจาะมาให้ ก็จะไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าจับวินแล้วเลขก็อาจจะตรงกันบ้างนะคะ เลขจะเยอะกว่าหน่อย แต่ก็โอกาสเข้าก็มีค่ะ ก็ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มีทั้งสองแบบนะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันค่ะ ตลอดจน ก็ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้ แต่ที่ผ่านมามันก็ก็เข้าบ้างเนาะ ก็ยังมีเข้า ก็หลุดก็ หลุดบ้างก็มีนะคะ แต่ก็มีเข้าบ้างเนาะ แต่แอดก็อยากให้เข้าทุกวันละค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกวัน ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันอีกทีนะคะ แนวทางก็ตามนี้เลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางของแอดในวันนี้และชอบคลิปนี้นะคะ แอดรบกวนหน่อยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งอันบนสุดนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปมาลงคลิปมาใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดนะคะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ เย็นนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยโชคดีกันอีกนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเย็นนี้แนวทางของแอดจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ทุกการกดติดตาม ทุกการเข้ามารับชม และก็การกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกการคอมเมนต์ด้วยนะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ แล้วก็เข้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันได้ทุกวันนะคะ แอดจะวางแนวทางลงคลิปให้ทุกวัน ก็ช่วงเวลาไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ถ้าไม่ยุ่งมากก็จะวางแต่เช้าเลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ